ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคผ้าป่าการศึกษา โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดนครราชสีมา สำนักงานมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยมีพระอุดมธีรคุณ ภาวัต วิสุทเทสโก ประธานฝ่ายสงฆ์ และคุณเข็มทองเรืองกิติยา ประธานฝ่ายฆราวาส โครงการทอดผ้าป่าการศึกษาครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อซ่อมแซมอาคารและปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดนครราชสีมา เนื่องจากปัจจุบันอาคารของโรงเรียนหลายหลังเริ่มเสื่อมสภาพ มีหลังคารั่วซึม ประตูหน้าต่างชำรุด พื้นที่ทรุดโทรม เพื่อแก้ไขปัญหาและสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการเรียนรู้ของนักเรียนตาบอด ในวันศุกร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดสุทธจินดาวรวิหาร อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีเป็นต้นไป ร่วมบริจาคสมทบทุนผ้าป่าได้ที่ ธนาคารกรุงไทย เลขที่ สามศูนย์หก หนึ่งสามเจ็ด ห้าสามเก้าสอง ชื่อบัญชี โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดนครราชสีมา สอบถามข้อมูลได้ที่โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดนครราชสีมา โทร ศูนย์ สี่ สี่ สอง หนึ่ง สาม ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก เก้า แปด